ว่าเล่นพระง่ายๆ สไตล์แมว ทุ่งสง หลายๆคนหลายๆท่านไม่รู้จักว่าแมวทุ่งสงคือใคร แมวทุ่งสงก็ก็เป็นคนที่ชอบพระคนหนึ่ง นะครับ ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเซียนพระ แต่ เล่นแบบรับผิดชอบ เล่นแบบรู้จริง เล่นเฉพาะที่รู้ มีหลักการง่ายๆว่า ซื้อเฉพาะที่รู้ ดูเป็น ขายเฉพาะที่อธิบายได้ หลายปีที่อยู่ในวงการพระเริ่มจากนักสะสม นะ ได้รับโอกาสมากมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพระ ได้รับโอกาสจากเพื่อนๆพี่น้อง เอ่อให้ทำหน้าที่ ในสังคมวงการพระ มาก็ ร่วม ยี่สิบ ปี วันนี้ จะมาพูดเรื่อง เล่นพระง่ายๆสไตล์แมว บางคนบอกเล่นพระมันไม่มีง่ายหรอกครับ มันยากมากสำหรับบางคน เพราะพระมูลค่ามหาศาล ราคาพระ บางทีเป็นแสนเป็นล้าน หลักแสนหลักล้าน นะฮะ คิดว่า ถ้าเราจะเริ่มต้นด้วยการเล่นพระเป็นหลักแสนหลักล้าน มันยากแน่นอน มันไม่ใช่สไตล์แมวแน่นอนครับ สไตล์แมว วันนี้ จะยืนสโลแกนที่ว่า ตรงๆง่ายๆไม่ซับซ้อน นะครับ ซื้อที่ดูได้ ขายที่ดูเป็น นะครับ พระดีไม่ต้องมีราคาสูงก็มีมากมาย พระเครื่องที่จะพูดถึง ก็คือวัตถุ ที่ เป็นการ ยึดเหนี่ยวของจิตใจ มีทั้งพระใหม่พระเก่าพระกรุนะฮะพระแผงพระพิมพ์มากมายมหาศาล เมื่อก่อนนี้เราเล่นพระแผงพระกรุกัน เป็นพระที่มีความเชื่อทางมหายานที่ที่เราขุดพบจากกรุต่างๆจาก เมืองประวัติศาสตร์เก่าๆนะครับ จากลำพูนจาก ศรีวิชัยชัยยาจากสุพรรณบุรีจาก สุโขทัย จากอีกมากมายนะฮะ ซึ่งนับวันตอนนี้พระเหล่านั้น เหมือนกับจะ ค่อยๆหายไปจากวงการพระ จริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนครับ ไปเก็บอยู่ในที่ที่คนนับถือบูชา แล้วก็มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์ แล้วก็เขาให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ศิลป์นะฮะก็เก็บไว้ ส่วนการเล่นพระที่พัฒนามาตอนหลังที่มีระบบทุนระบบการซื้อขายเพื่อเก็งกำไรเข้ามามากมาย ก็ก็เลยทำให้ ลักษณะการเล่นพระเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อน พระดูกันที่อะไรนะครับ ดูกันที่ พุทธคุณ ดูกันที่ พุทธศิลป์นะครับดูกันที่ ปริมาณของพระที่มีมากน้อยนะครับ มูลค่าของพระ ก็จึงสูงตามเหตุตามผลที่ที่เป็น มา บางกรุ เปิดกรุมามีการบันทึกไว้ขึ้นแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ องค์ราคาหลายหลายล้านอันนี้เป็นเรื่องที่ สมเหตุสมผลครับ นะฮะเป็นไปได้ซึ่งตอนปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีพระแบบนี้ออกมาเห็นแล้วเพราะว่า จำนวนพระมีน้อยมาก เมื่อพระเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะครับพระก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ของการทำความดี เพราะการสร้างพระ ผู้สร้างแต่ละท่านในสมัยก่อน จะสร้างด้วยเจตนาที่เป็นกุศล สร้างเพื่อเป็นการ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประกอบกรรมดี ไว้มากมาย แล้วพระเหล่านั้นนะครับที่สร้างด้วยแรงศรัทธา ก็จึงเกิดปาฏิหาริย์ โดยเราจะใช้คำว่าศรัทธา สร้างปาฏิหาริย์นะครับ ถ้าฟังดูเหมือนจะเครียดไปนิดนึง แต่จริงๆแล้ว ไม่ยากเลยครับเล่นพระ เล่นพระง่ายๆสไตล์แมว อืมถ้าคุณชอบพระเก่าถ้าเล่นพระเก่า ก็ลองศึกษาดูพระเนื้อดินพระเนื้อชินนะฮะมีมากมาย ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพระเขาเก็บสะสมไว้มีตำรามากมายนะครับ แต่ณวันนี้ผมจะพูดว่า เรามาเล่นเรามาหยิบ ต้องเรามาบูชาเรามานับถือ พระที่ประพฤติดีปฏิบัติดี ที่ ยังไม่มี มูลค่าทางพาณิชย์สูงนัก แต่มีมูลค่าทางความรู้สึกทางจิตใจ ทาง เรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์นะครับความศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดจากอภินิหารที่ที่มาจากแรงศรัทธานะครับมากมายแต่ราคายังไม่สูง ยังไม่เป็นพระเชิงพาณิชย์มากนักนะครับ